พร้าวอ่ะพี่เปิดร้านใช่ไหม
ใช่เคนภูปังเซ็นทรัลลาดพร้าว
เคนภูปังเฮ้ย ผมไปวันก่อนนะพี่
เออ
คนแม่งแบบต่อแถวกันแบบจากหน้าร้านเนี่ยถึงปากซอยเลยนะพี่
เคนภูปังใช่ป่ะ
ร้านข้างๆขายข้าวแกง โคตรดีขายโคตรดี
เออเออ
แต่ว่าของพี่อ่ะผมสั่งมากินแล้ว
เออเป็นไงเป็นไง
สั่งมากินแล้ว กินไปทีเดียวอ่ะโอ้โห ขี้แตกอยู่4-5 วันอ่ะ
เออ มึงกินผิดอย่างหรือเปล่ากินอะไร
กินผิดอย่างกินผิดอย่างผมไปกินนมเปรี้ยวก่อนไงผมเลยท้องเสีย
อ๋อเออมันไม่เกี่ยวกัน
แต่เคนภูปังอ่ะมันมีหลายเมนูที่ผมเลือกมากิน
อ่า
ซื้อมากินอ่ะคือ อร่อยให้6อ่ะ
ให้หก
สกปรกนี่ให้1,000นะ ร้านข้างๆร้านข้างๆเขาขายไอติมแต่มันเสียไงอันนั้นผมไปกินในวันที่เสีย
ร้านโอเคร้านข้างๆเออ อ๋อนั้นเสียมันเก็บไว้นานแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
เออเออแต่ร้านพี่เนี่ยสดใหม่
สดใหม่ใช่ไหมคือ
เออ
เพื่อนผมไปกินเคนภูปังอ่ะ
เออเออบอกว่าไงเพื่อน
ที่คือแบบสั่งแค่ชิ้นเดียวไม่พอ
ไม่พอไม่พออยู่แล้วมันอร่อย
มันให้น้อย
มัน เออเดี๋ยวพี่ไปบอกที่ร้านอ้าว ต้องไปเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> มึงมาเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเฮ้ย
<laughs>
อร่อยอร่อย